สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของอินโดนีเซียนะคะได้เผยแพร่ภาพหลังจากที่เกิด
Bencana di Sigi. Kerusakan terparah akibat gempa bumi terjadi di Kecamatan Lindu, di mana ada empat orang meninggal dunia,
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ วัดได้หกจุดสาม ริกเตอร์นะคะตรา มาตราริกเตอร์
sementara lebih dari lima ratus rumah warga di daerah ini rusak parah.
เมื่อวันเสาร์ที่ ผ่านมา โดยภาพดังกล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นภาพแรกค่ะที่ปรากฏสู่สายตาประชาชนนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ ซึ่งจุดที่เกิดแผ่นดินไหว
Kerusakan terparah akibat gempa bumi terjadi di Kecamatan Lindu, di mana ada
นั้นก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองพาลูบนเกาะสุ ลาเวสี แล้วก็มีความลึก
empat orang meninggal dunia, sementara lebih dari lima ratus rumah warga rusak parah.
จากพื้นดินเพียง ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะ คะ โดยช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนกำลังเฉลิมฉลองวันสิ้นสุดเทศกาลถือศีลอดทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายไปทั่วเมืองค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ในขณะ นี้นะคะก็พบผู้เสียชีวิตแล้ว
Kabupaten Sigi yang terkena dampak gempa
ทั้งสิ้นหก ราย โดย ส่วนใหญ่นั้นมีสาเหตุ
dan hingga pagi tadi data yang dihimpun oleh Kodim tiga belas nol enam Donggala
มาจากการถูกสิ่งของหล่นลงมา ทับแล้วก็บาดเจ็บอีก สี่สิบสาม คน ส่วน การให้ความ
eh, sekitar empat ratus enam puluh empat rumah dan bangunan rusak ringan,
ช่วยเหลือก็เป็นไป อย่างยากลำบากค่ะ เนื่องจาก ว่ามีหินแล้วก็ ดินปริมาณมาก หล่นลงมาปิดกั้นเส้น
sementara itu seratus sembilan puluh dua rumah rusak sedang dan tiga ratus tiga rumah rusak berat.
ทางสัญจรในหมู่บ้าน ทำให้เจ้า หน้าที่และประชาชน ไม่สามารถ ใช้เส้นทางบาง ช่วงได้นะคะ
Uh, alat berat ini uh, membersihkan longsoran tanah agar dapat menuju
ในขณะ เดียวกันทางการอินโดนีเซียก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เป็นพาหนะ หลักในการลำเลียง
desa, maksud kami menuju Kecamatan Kuali dari Kecamatan Lindu.
สิ่งของและอุปกรณ์ช่วยเหลือที่ จำเป็นไปยังพื้นที่ เสียหายแล้ว
Saat ini saya berada di desa-desa yang dijadikan posko utama bantuan baik dan desa Tufa yang ada di Kecamatan Rumah yang eh, nampak di desa Tufa sangat parah.
พร้อมกับ คาดการณ์ว่าจำนวนผู้เสีย ชีวิตอาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพราะว่ายังมี พื้นที่เสียหายบาง ส่วนที่เจ้าหน้าที่นั้นก็ ยังไม่สามารถเดิน ทางเข้าไปถึงได้ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในขณะนี้ประชาชนจำนวนหนึ่งก็ยังคงหวาดระแวงกับ aftershock จนไม่กล้า
Ini disebab, lebih disebabkan kepada konstruksi bangunan yang
เข้ากลับไปที่พักนะคะ
eh, tidak terlalu memperhatikan akan eh, dampak gempa
โดยพวกเขาก็ยัง คงอาศัยอยู่ในเต็นท์ หลบภัยชั่วคราว แล้วก็ยังคงรอรับความช่วยเหลือ
dampak gempa dari gempa yang melanda Kabupaten Sigi pada hari Sabtu.
จากเจ้าหน้าที่ค่ะ